อาหารที่ขายในร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีการระบุอัตลักษณ์ของสินค้าโดยใช้บาร์โค้ดเพื่อระบุสินค้าเมื่อมีปัญหาเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าเป็นสินค้าจากบริษัทใด ผลิตจากที่ใด ขณะเดียวกันยาที่เราได้รับจากโรงพยาบาลกลับไม่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่ายาที่ใช้อยู่หรือที่ได้รับมาจากโรงพยาบาลนั้นมาจากไหนเป็นยาอะไรกันบ้างและมีผลข้างเคียงอย่างไร และหากเกิดปัญหาขึ้นมาจะสืบค้นถึงแหล่งที่มาของยานั้นได้อย่างไร กระบวนการ logistics ของยาและเวชภัณฑ์ยาในประเทศไทยมีการใช้รหัสยาหลากหลายรูปแบบของหน่วยงานต่างๆในห่วงโซ่อุปทานสุขภาพทำให้การเชื่อมโยงข้อมูลไม่มีประสิทธิภาพและไม่สามารถสื่อสารกันได้ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานซึ่งมีตั้งแต่ผู้ผลิตบริษัทยาโรงพยาบาลจนกระทั่งถึงคนไข้
มันคืออะไร มันก็คือไอ้ตัวบาร์โค้ด จี ที ไอ เอ็น สิบสาม หลักนั่นน่ะที่มันติดอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ของยาเองเนี่ยเราพบว่ามันมีแปะอยู่ที่ยาที่ซองยาที่กล่องยาบางชนิด บางจำพวกบางประเภทนะคะ แต่ไม่ทั้งหมด แล้วแล้วรหัสตรงนั้นเนี่ยพอมันส่งมาจากผู้ผลิตส่งมาที่ผู้กระจายสินค้า พอมันเข้าถึงโรงพยาบาลปุ๊บ โรงพยาบาลส่วนมากไม่ใช้รหัสนั้นอย่างต่อเนื่อง ก็จะตั้งรหัสใหม่เข้าไปสำหรับยาตัวนั้นๆ
ปัญหาดังกล่าวถือเป็นภาระงานต่อโรงพยาบาลเป็นอย่างมากและส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานและประสิทธิภาพในการให้บริการของโรงพยาบาลดังนั้นการนำรหัสยามาตรฐานหรือ National Drug Code มาใช้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแก้ปัญหาเหล่านี้
รหัสยาที่เหมาะสมเนี่ยมันควรที่จะหนึ่ง unique unique หมายความว่าเป็นตัวของมันเองโดยเฉพาะ คือเขาบอกว่าอันนี้คือเรา มันต้องเป็นเราคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ว่าชื่อเราไปซ้ำกับคนอื่น เพราะฉะนั้นจะไม่รู้ว่ายาตัวนี้คือยาตัวนี้จริงๆ อันที่สองมันจะต้องเอ่อ เชื่อมโยงได้ทั่วโลก ประเด็นที่สามก็คือมันจะต้องถูกอ่านได้ด้วย machine เพื่อป้องกันอะไรคะ ป้องกัน ความผิดพลาดของมนุษย์
รหัสยามาตรฐานเปรียบเสมือนภาษากลางที่สมาชิกโซ่อุปทานสาธารณสุขรู้และเข้าใจตรงกันเพื่อระบุอัตลักษณ์ของยาและเวชภัณฑ์ต้องสามารถระบุได้ถึงระดับชื่อทางการค้าในหน่วยนับที่ย่อยที่สุดที่ทำการผลิตรวมถึงในทุกขนาดบรรจุภัณฑ์องค์การเภสัชกรรมผู้ผลิตยารายหลักของประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่มีความพร้อมที่จะปรับมาใช้รหัสยามาตรฐานเนื่องจากเล็งเห็นว่ารหัสยามาตรฐานจะช่วยให้คุณภาพยาในประเทศเป็นที่น่าเชื่อถือ
ก็คิดว่าจะเริ่มที่ยาเม็ดก่อนนะครับยาเม็ดเพราะใช้เยอะนะครับยาเม็ดก่อนแล้วก็ใช้ยาในกลุ่มที่เป็นยาควบคุมอันตราย นะครับไล่ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ จริงๆแล้วก็ตั้งใจจะทำทั้งหมดครับไม่งั้นการบริหาร logistics จะยากสมมุติว่าขณะนี้เราโฟกัสมาที่ เอ อี ซี นะครับลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนเราหรือในยุโรปก็ดีเนี่ยนะครับถ้ามี มีเครื่องมือเหล่านี้นะครับอยู่บนผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับเขาก็จะถือว่ามีมาตรฐานสูงขึ้นมาระดับสากลนะครับ
ปัจจุบันโรงพยาบาลขนาดใหญ่หลายแห่งในประเทศไทย หันมาให้ความสนใจรหัสยามาตรฐาน เพื่อนำไปจัดการระบายยาและเวชภัณฑ์ภายในโรงพยาบาล ให้มีระบบระเบียบมากขึ้น และลดภาระด้านการจัดการ logistics ยาของบุคลากรในโรงพยาบาลได้อีกด้วย
สุดท้ายเรามีโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับได้เข้าร่วมโครงการนี้ด้วย ซึ่งเราเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยคนไข้ได้ยาเหล่านี้ไปนะครับเราสามารถที่จะติดตามย้อนหลังได้หมดส่วนภาพใหญ่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือสปสชเนี่ยก็อาจจะทำให้สามารถที่จะดูเรื่องต้นทุนได้อย่างแม่นยำครับ
ยาแต่ละเม็ดก่อนที่จะเดินทางมาถึงโรงพยาบาล ร้านขายยาจะถูกอัดแน่นไปด้วยข้อมูลมากมาย เพื่อให้แพทย์เภสัชกร หรือบุคลากรทางการแพทย์สาขาอื่นๆ ใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ เพื่อให้การจ่ายยารักษาผู้ป่วยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และลดความผิดพลาดได้อีกทาง